วิดีโอนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการมองเห็นที่ผิดปกติในเด็กที่เกิดจากโรคของจอประสาทตานะครับ ทีนี้โรคจอประสาทตาในเด็กมีอะไรบ้างล่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ครับมีโรคที่พบได้บ่อยครับ อย่างเช่นเรื่องของเส้นเลือดจอประสาทตาที่ผิดปกตินะครับที่เกิดขึ้นในเด็ก โดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดที่อายุครรภ์ต่ำกว่าปกติ หรือเกิดก่อนกำหนดนั่นเองครับ ในหลายๆคนนะครับที่มีบุตรหลานที่มีภาวะเกิดก่อนกำหนดนะครับ ยิ่งเกิดกำหนดตัวเล็กๆครับ อาจจะน้ำหนักน้อยกว่า 1,500 กรัม หรืออายุน้อยกว่า 30 สัปดาห์ที่เกิดมานะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของโรคจอประสาทตาที่ทำให้เส้นเลือดจอประสาทตามีปัญหาได้นะครับ หรือนะครับในเด็กอีกกลุ่มหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของโรคก้อนเนื้อที่จอประสาทตาครับ หรือเรียกว่า retinoblastoma พวกนี้จะมีประวัติผู้ป่วยนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่สายตรงนะครับญาติสายตรงทั้งหลายพี่น้องนะครับที่เป็นมาก่อน อันนี้ก็ต้องระวังครับในเด็กกลุ่มนี้เช่นกันครับ ถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเด็ก ที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยมีโรคของจอประสาทตาหรือเปล่า อันนี้ง่ายๆเลยครับหมอมีวิธีครับ ดังนั้นเมื่อเขามีเรื่องของโรคจอประสาทตา จอประสาทตาก็เหมือนเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับ ดังนั้นถ้ากล้องเซ็นเซอร์ไม่ดีถามว่าภาพที่ถ่ายออกมาจะชัดไหมครับ ก็คงไม่ชัดครับ ดังนั้นเด็กก็เหมือนกันครับ ถ้าเขามีโรคของจอประสาทตานะครับ การมองเห็นเขาจะไม่ชัดครับ สังเกตได้จากอะไรล่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่โผล่หน้าเขาไปให้น้องเห็นบางทีน้องเด็กๆหลายๆคนอายุต่ำกว่า2ขวบเขาอาจจะบอกเราไม่ได้ครับ คุณพ่อคุณแม่มองเห็นไม่ชัดนะ ไม่ใช่ครับ เราใช้การสังเกตครับ บางทีแค่โผล่หน้าไปให้เขาดูครับ แล้วก็เขา มองตามหน้าเราไหม หรือบางทีมีของเล่นเล็กๆครับ ให้เขาลองหยิบจับตามเราดู อันนี้ก็จะพอบอกได้ครับ ปิดตาทีละข้างนะครับ อย่างที่หมอเน้นย้ำไปในวิดีโอก่อนๆนะครับ ปิดตาทีละข้างเนี่ยสำคัญครับ เพราะว่าจะทำให้รู้ว่าตาข้างนั้นเนี่ยมองเห็นดีหรือเปล่านะครับ อีกอันเลยครับ เอาไฟฉายนะครับส่องดูครับ ถ้าโรคจอประสาทตา มีผลเยอะๆนะครับ อย่างเช่นมีเลือดออก หรือมีก้อนเนื้อบางอย่างที่อยู่ในจอตาของน้องเขานะครับ แสงครับที่มันสะท้อนกลับออกมานะครับ มันจะไม่เป็นสีส้มเหมือนปกติ สังเกตเลยครับ บางคนเป็นสีขาวเลยครับ บางคนสีขุ่นๆตุ่นๆหน่อย ในขณะที่ข้างส้มดีชัดแจ๋ว อย่างเงี้ยครับ ให้คุณพ่อคุณแม่รีบพาน้องๆนะครับ มาพบจักษุแพทย์โดยด่วนครับ เพื่อที่เราจะได้ตรวจและให้การรักษาตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามการมองเห็นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ฝากดูแลสุขภาพดวงตาของตนเองและบุตรหลานของท่านให้ดี พบกับคอนเทนต์ดีๆกับหมอบอยได้ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ